โอ้โห โดน โอ้อยู่ปะวะ โบโอ้โห แดดร้อนๆก็ได้ตึงมือ
สายใหญ่ไม่
โอเคเดี๋ยวลุยต่อ
สายใหญ่ไม่ต้องส่งนาน
เดี๋ยวลุยต่อครับ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะสมหมายแตก อ่ะเรามาลุยกันวันอาทิตย์วันตกปลาแห่งชาตินะครับ ช่วงเช้าก็จะ หมอกลงเยอะนะครับแล้วก็เย็นสายๆมาไม่ต้องห่วงครับถ้าหมอกเยอะๆอย่างเงี้ยร้อน เราก็จะมาลุยกัน อุปกรณ์ผมก็จะเป็นเซตนี้นะครับ เป็นคันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะครับ เวท แปดสิบเจ็ด ยาว หกฟุตแปด นะครับ รอกก็เป็นไดว่าอัลฟา ซี ที เอส วี รอบ เจ็ดจุดสอง นะครับ สาย พี อี หนึ่งจุดห้า วัยรุ่นตีปลานะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกัน เหยื่อผมจะใช้ตามสถานการณ์เลยนะครับวันนี้ ตรงไหนน่าใช้เหยื่อแบบไหนผมก็จะลองใช้ดูนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาปะลุยกันครับ ปกติตรงนี้มันเคยมีตัวนะครับ เคยมีชะชะโดกัดด้วย นั่นไง ว่าแล้วไม้เดียวเลย นั่นไง ว่าแล้วไม้เดียวเลย เจ้าของพื้นที่ก็เห่า แล้วตรงนี้มันเคยมีตัว แต่ปลาไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ เจ้าของพื้นที่ก็เห่านะนี่กัดเป็นเจ้ากบหนามนะครับไม้เดียวรู้เรื่องเลย นี่แต่ปลาไม่อ้วนนะผมผอมยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมจะปล่อยไป ไม่ใช่เป้าหมาย เราก็จะปล่อยไป นี่ไป เอ้า หันหัวลงไปไป ไปแล้ว โอเคฝากไว้ด้วยนะครับเจ้ากบหนามปกติตรงนี้มันชอบมีตัว เดี๋ยวลุยกันต่อกบหนามมันร้าย สื่อหลด อุ้ย โอ้โหปลาช่อนเนี่ย ใช้สวยด้วยนะเมื่อกี้นี่ กัดอะไรวะ ออกมาจาก ออกมาจากข้างตลิ่ง คนก็จะเลื่อน ออกมาจากข้างตลิ่ง ขึ้นบกก่อนครับคนก็จะเลื่อน ก็นี่ครับ ไซส์นี้ กัดเป็นเจ้ากบหนามนะครับสีเขียวเต็มเต็มเลย ออกมาจบออกมาจากข้างตลิ่งนะครับ ก็ตีซ้ายขวาตามที่มีกอสวะ โอเค ลุยต่อ กบหนามมันร้ายสื่อรถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาอยู่นี่หว่าน่าน่าน่า เห็นตัวเลยเมื่อกี้น่าน่าน่าโอ้ย ข้างหน้าเลย ไปไหนแล้ว บางทีน้ำมันใสเกินมันก็ กัดยากนะ นี่วนเข้ามานี่เลยเนี่ย อืม กัด โอ้ย กัดอยู่หลังนู้นไม่ไม่น่าเห็นหรอกครับนี่ กัดเป็นกบหนามนะครับ สีเทา เรียบร้อยก็ตีขึ้นตลิ่งลากลงมา โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับเสียงเครื่องสูบน้ำดัง กบหนามมันร้ายสื่อรถ แดดร้อนจัด อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ไม่โดน ดันดัน เคาะให้ขนาดนี้ยังไม่โดน มีไซส์อยู่นะ เซียนมาก โอ้ย เพิ่งดิ้นลูกเดี๋ยวหลุด ดิ้นลูก จะหลุดก่อนอยู่นะ เพิ่งดิ้น เอ๊ะ ฮะ ตัวเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ไปไหนแล้ว แดดร้อนๆแต่ไม่อ้วนนะตัวนี้ ถ้าอ้วนๆนะนะ นี่ครับไซส์นี้ กัดเป็นเจ้า กบหนามนะครับ สีดำกบยางจากค่ายโคราชานะตัวนี้ เนี่ยครับแดดมันร้อนนะครับผมก็อาศัยนั่งตีบนสะพานร่มๆนะ ตียัดเข้าไปริมขวานะครับเพราะว่ามันจะล่ม เดาว่าปลามันน่าจะหลบร่มอยู่ในแหนครับ เรียบร้อยดันน้ำออกมารอบแรกก็คือดันออกมาผมเคาะเคาะหยุดให้ยังกัดผิด แล้วก็ย้ำอีกหลายไม้นะครับ ออกมาซ้ำทีเนี้ยผมลดคันสวนเลยไม่ส่งเพราะว่าดูแล้วปลาค่อนข้างจะระแวงนะครับ แดดร้อนๆก็ได้ตึงมือ
สายใหญ่ไม่
โอเคเดี๋ยวลุยต่อ
สายใหญ่ไม่ต้องส่งนาน
เดี๋ยวลุยต่อครับ กบหนามมันร้าย สื่อรถ อยู่อยู่ โอ้ยลำบาก ทำไงเลยทีเนี้ย จะไม่หลุดก่อนเหรอ เพิ่งดิ้นนะลูก โอ้ไปหลุดข้างบน <laughs> ตามมาเห็นยันตัว เนี่ย ลำบากนะครับผมก็เสียวสะพาน อ่าค่อยๆเคาะนะครับ ใสสวย ตามมาเห็นยันตัว นี่ ไซส์โอเคอยู่นะครับ นี่ กัดเป็นเจ้ากบหนามสีดำนะครับกบยางจากค่ายโพราชา ก็เลาะตลิ่งผมเห็นตัวตามมาเลยแล้วผมก็ค่อยๆเคาะชะลอให้นะครับ ดูดจุ๊บเข้าไป วัดแรงก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างที่เห็นนะมันเป็นสะพานอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนตก <laughs> ผมก็เสียว เสียวแบบ พาหักนะครับ โอเครู้เรื่องนี่ แดดร้อนๆก็ยัดตามร่มตามที่มันมีแหนนะครับ เราก็พลิกแพลงเอาอากาศ แดดๆอย่างนี้ก็ยัดร่มอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลุยต่อกบหนามมันร้าย สื่อรถ ลองดูครับ โอ้น้ำสวยนะเนี่ยแต่น้ำยังเยอะอยู่ อุ้ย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 ดันน้ำดันน้ำดัน โอ้ย ดันน้ำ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  ออกมาจากหลุมนั่นแหละ โอ้ยไม่ใช่ตัวตัวเดียวกันปะวะ โบ๊ะโอ้โห โอ้ย เช่ อะไรของมันวะเนี่ย ช่อนใหญ่ โอ้ ตายตายโคตรเซียนเลยครับตัวนี้ เซียนจัด โดน กัดโดนแล้วมันโดดเลยพาเหยื่อ เราก็ลืมวิทย์ เออเพราะว่าเห็นเหยื่อมันลอยไปกับปลาอยู่ลืมวิทย์ โอ้ย เนี่ยช่องเนี้ยท่อท่อตรงเนี้ย เสียดายเลยครับ <laughs> ลืม ลืมวิทย์ครับเพราะว่าเห็นเหยื่อมันคาบเหยื่อโดดอยู่ โอ้ใหญ่ด้วย เอาใหม่ครับ นอนอยู่ข้างตลิ่งยังไม่เอาเลย ไม่กัดก็ต้องยอมนะครับ ใช่ครับ ครับได้สี่ห้าตัว โอเคครับขอบคุณครับ มีคนรู้จักเราด้วยครับ โอ้ ตายแล้ว หืม อ่อนจังวะ โอ้โห ได้สี่ห้าตัวครับ
ฝนตกเดี๋ยวนี้หายไปไหนอ่ะ ไม่มาเลย
ผักมันเยอะครับเลยไม่ได้มา <laughs> เดี๋ยวรอให้น้ำมันลงอีกหน่อยครับ ตอนนี้น้ำมันยังเยอะอยู่ครับ ครับ ปลาเยอะ อุ้ยกัดลูกปลาเฉย โอ้โหตีตั้งหลายไม้ เหยื่อเอาไหม โดน โอ้ยอยู่ปะวะ โอ้ยอยู่บัว สายพันธุ์ไปไกล โอ้ อยู่ปะวะ โห อยู่ หืม โอ้โห ว้า กระเด็น ตึงมือครับตัวนี้ ไซส์สวยๆเลย นี่ ตึงมือ กัดเป็นเจ้ากบหนามนะครับสีดำตัวนี้ กับปลาช่อนข้างทาง ย้ำอยู่ตั้งหลายไม้แล้วก็ลูกปลามันเยอะนะครับ ตีไปตีมากัดลูกปลาโชว์แล้วก็ซ้ำไป ยังกัดอยู่นะครับ นี่นึกว่าจะไม่กัด ไซส์สวยๆก็เลาะข้างตลิ่งนะครับ งัดกระเด็น นี่คันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะครับสาย พี อี หนึ่งจุดห้า วัยรุ่นตีปลา เซตนี้เลยครับ บอกแล้วอย่ามาสะกิดสมหมายแตก <laughs> กระเด็น โอเคเดี๋ยวลุยต่อ กบหนามมันร้ายสื่อโหลด ใช่ปะวะ ใช่หรือเปล่า อืมอืมใช่ใช่ใช่ ใช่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  อืมอืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ เดี๋ยวมาสะกิด เดี๋ยวมาสะกิด เดี๋ยวผมจะงัดบิน <laughs> อ่าอีกหนึ่งแต้มนะครับเราเลาะข้างตลิ่ง ไซส์นี้ ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ กัดเป็นเจ้ากบหนามสีดำนะครับ ดันน้ำออกมาใส่ก็ผมก็งัดกระเด็นเลย คันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะครับ สาย พี อี หนึ่งจุดห้าวัยรุ่นตีปลา จะมาสะกิดสมหมายแตกแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับ กบหนามมันร้ายสื่อโหลด ลองดูครับ มีน้ำไหลด้วยนะตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย แต่พื้นที่มันให้ลงใกล้ โอ้โห โอ้ยว่าแล้ว ใสดีนะเนี่ย กัดวิ่งเลย ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว โหวันนี้ก็ยังได้สนุกเหมือนเดิมนะครับเกือบไม่รอด ผลงานเจ้า กบหนามนะครับกบยางจากค่ายโคราชานะครับ อืม ยังได้สนุกเหมือนเดิม เกือบไม่รอดนะครับ อากาศไม่เป็นใจนะครับแดดร้อนมากเลย แดด ร้อนจัดนะครับแต่เจ้า กบหนามก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกลับก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ